ข้อ 15 ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับมี 4 จำนวน ได้แก่ 2 7 10 11 ถ้าเพิ่มจำนวนเต็มบวก a เข้าไปในข้อมูลชุดนี้ ทำให้ข้อมูลชุดใหม่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับค่ามัธยฐาน แล้วผลรวมของ a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจะเป็นเท่าใด ใครที่ยังไม่รู้จักค่ามัธยฐานนะครับ ค่ามัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางเมื่อเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยข้อมูลมี เดิมเนี่ยมี 4 จำนวน เสร็จแล้วเพิ่มไปอีก 1 จำนวนนะครับที่เป็นตัว a ทำให้มี 5 จำนวน ดังนั้นถ้าเราเอาข้อมูลมาเรียงนะครับ สมมุติข้อมูลแต่ละตัวเป็นตัว x นะครับ x 1 x 2 x 3 x 4แล้วก็ x 5อันนี้รวมตัว a เข้าไปแล้วมี 5 ข้อมูล ถ้าเรียงจากน้อยไปมากนะครับ น้อย ไปมาก น้อยไปมากก็คือ x 1เนี่ยน้อยสุดนะครับ น้อยสุด แล้วก็ x 5เนี่ยมากที่สุด ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวที่3นะครับตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวที่ 3 ตัวนี้ก็คือ เราเรียก ตัวตรงกลางนี้ว่าค่ามัธยฐานนะครับ มัธยฐาน ตัวที่อยู่ตรงกลางเลย แต่ถ้าข้อมูลเป็นจำนวนคู่เนี่ยเราจะเอา ค่าที่อยู่ระหว่าง ตรงกลางเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะอันนี้เราจะได้ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นค่ามัธยฐาน ทีนี้ค่า a เนี่ยจะหายังไง โจทย์บอกว่าข้อมูลชุดใหม่เนี่ยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับค่ามัธยฐานเนี่ยเท่ากันด้วยนะครับ เท่ากัน งั้นเราต้องรู้ค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ยครูใช้เป็น x bar นะครับ ตัวนี้คือค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยมีค่าเท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมด x 1บวก x 2บวก x 3บวก x 4บวก x 5แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ5ในที่นี้เรา รู้ข้อมูลเกือบทุกตัวยกเว้นตัว a ตัวเดียวนะครับ นี้เราก็เอามาบวกกันนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก10เป็น19 19บวก11เป็น30ก็จะได้เป็น30บวกกับตัว a อีกตัวหนึ่ง หารด้วย5นะครับหารด้วย5 x bar นะครับก็จะเท่ากับ30ส่วน5บวกกับ a ส่วน5 x bar เท่ากับ6บวก a ส่วน5และ a เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหม a เป็นจำนวนเต็มบวก ค่ามัธยฐานตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น a ส่วน5เนี่ยจะต้อง เป็นจำนวนเต็มนะ a ส่วน5เป็นจำนวนเต็มเพราะว่า x bar กับมัธยฐานเนี่ยเท่ากัน การที่ a ส่วน5จะเป็นจำนวนเต็มได้เนี่ย นะครับเป็นจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ แสดงว่า a ต้องเป็นพหุคูณของ5นะ a เป็น พหุคูณนะครับ ของ5เป็นอะไรได้บ้างนะครับเราก็ลองดู ถ้า พหุคูณของ5ก็ได้แก่5 10 15 20ดูจากข้อมูลนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ ลองให้ a เป็น5ก่อนนะครับ ให้ a เท่ากับ5นะครับ a เท่ากับ5เนี่ยเราเอาข้อมูลมาเรียงนะครับ a เท่ากับ5ปุ๊บx bar เป็นเท่าไหร่ x bar ก็จะได้เท่ากับ6บวกกับ5ส่วน5เท่ากับ6บวก1เป็น6บวก1เป็น7นะครับ แล้วก็ในตัวเลขเหล่านี้นะครับถ้าเอามาเรียงลำดับก็จะได้เป็น2 5 7 5คือตัว a นะครับ5คือตัว a แล้วก็10 11สังเกตว่าตัวตรงกลางก็คือเลข7นะครับตัวตรงกลางก็คือเลข7เป็นมัธยฐานและค่าเฉลี่ยที่เราได้เนี่ยก็เป็น7แสดงว่า a เป็น5เนี่ยใช้ได้นะครับ a เป็น5เนี่ยใช้ได้ ต่อไปลองดูกรณีอื่นนะครับ กรณีอื่นให้ a เป็น10ได้ไหม a เท่ากับ10เกิดอะไรขึ้น a เท่ากับ10นะครับ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ6บวกกับ10ส่วน5 10ส่วน5ก็จะมีค่าเป็น2บวก6ก็เป็น8เสร็จแล้วเราดูเนี่ย พอเราแทน a เป็น10เข้าไปเนี่ย มันไม่มีเลขตัวไหนที่เป็นเลข8เลยงั้นกรณีนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ก็จะไม่มี คือมัธยฐานมันจะเป็น เลขอะไรแทนลองเรียงนะมัธยฐาน2 7 10 10แล้วก็11ใช่ไหม ซึ่งค่ามัธยฐานเนี่ยเป็น10นะครับ มัธยฐานเป็น10ซึ่งไม่ตรงกับค่าเฉลี่ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะกรณี ต่อไปให้ a เป็น15ได้ไหม a เท่ากับ15 A เท่ากับ 15 x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 บวกกับ 15 ส่วน 5 เป็น 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ในที่นี้ก็ไม่มีเลข 9 อีกนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ นะครับ ยังไงค่าเฉลี่ยก็จะไม่ตรงกับค่ามัธยฐาน ต่อไป A เป็น 20 x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 บวกกับ 20 ส่วนด้วย 5 เท่ากับ 6 บวก 4 เท่ากับ 10อันนี้อาจจะเป็นไปได้ ลองเรียงดูนะครับ ก็จะเป็น 2 7 10 11 นะครับ และ 20นะ20 ตัวนี้ก็คือตัว A นะครับ ที่เติมลงไป มี 5 จำนวน แล้วก็ค่ามัธยฐานก็เป็น 10 ค่าเฉลี่ยก็เป็น 10อันนี้ใช้ได้นะครับ เท่ากัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นค่า A ในข้อนี้นะครับ ที่หาได้เนี่ยมีด้วยกัน 2 ค่านะดังนั้นนะครับ ดังนั้น A จะเท่ากับ 5 กับ 20 นะครับ โจทย์ให้หาผลรวมนะฮะ ผลรวม ก็คือ 25 นั่นเองนะครับ ผลรวมก็คือ 25 นั่นเอง เอา 5 กับ 20 มารวมกัน ข้อ 15 ก็ตอบ 25 ครับ